สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมา ทำ วันนี้จะมาแยกบอนนะคะ แยกบอนสีนะ ปลูกบอนนะคะ ปลูกบอนจากกระถางเก่านะคะ นี่กระถางเก่าเป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นกระถางเก่านะคะ ก็เอาออกเลย เอาออกแบบนี้นะ เอาออก เอาออกแล้วก็แบ่งนะ แบ่งนะคะ แบ่ง แล้วก็มาดูนะ มาดูต้องมาดูก่อนนะ มาดูก่อนนะคะ ว่ามันมีกี่ต้นนะคะ เดี๋ยวมันจะตายนะ มันมีกี่ต้น มันมี2ต้น นะคะ แล้วก็แบ่งเลยนะ แบ่งนะคะ ได้2ต้นนะ นี่นะคะ ก็ใส่กระถางนี้ที่เราเตรียมกระถางไว้แล้วนะ เตรียมกระถางไว้แล้วนะ ใส่กระถางได้เลยนะคะ นี่ค่ะอันนี้ ที่คุณยายทำนี่เป็นตัวนี้เป็นอิเหนานะคะ เป็นอิเหนานะคะ อิเหนา ซึ่งเขาออกลูกแล้วนะออกดอกแล้วนะ หลังจากออกดอกแล้วแล้วก็มาแยกเขานะคะ แยกเขา เดี๋ยวคุณยายจะดูก่อนนะคะว่ามีกี่หัวนะ อันนี้ได้หัวเดียวนะ ได้หัวเดียว สรุปแล้วนะคะ สรุปได้3ต้นนะคะ ได้3ต้น นะคะใส่ลงไป ใส่ลงไป อันนี้เราตัดใบเลยก็ได้นะคะ ตัดใบเลย ตัดใบเขาออกทิ้งไปเลยนะคะ เพราะใบนี้ใบแก่แล้วนะคะ ทิ้งไปเลย ก็ดินใส่ไป อันนี้คือวิธีการแยกนะคะ อันนี้วิธี ต่อยอดนะต่อยอดบอนสีนะ ต่อยอดบอนสี ก็ใส่ลงไป เอาดินใส่ลงไป ดินที่ใช้นี่นะคะ ก็ต้องเป็นดินร่วนนะคะ ไม่ดินร่วน เป็นดิน ขุยมะพร้าวนะคะ เป็นดินขุยมะพร้าว หรือเป็นดินขี้แกบก็ได้นะคะ ดินขุยมะพร้าวหรือดินขี้แกบนะคะ ดินอะไรก็ได้ที่มันมีเปลือกมันมีใบไม้เยอะๆนะคะดินขุยไผ่อะไรได้หมดเลยนะคะ ยิ่งถ้าได้ดินขุยไผ่นะคะเขาจะงามมากเลยนะคะ นะอันนี้ก็ได้หนึ่งนะคะอันนี้ได้หนึ่งกระถางแล้วนะคะ ต่อไป อันนี้ก็เป็นกระถางที่สองนะคะกระถางที่สอง ดินใส่ลงไป เราก็พยายามนะคะอันไหน ต้นไหนที่เขาแตกหน่อแตกเป็นช่อเป็นหน่อเยอะๆเราก็แยกนะคะแยก เพื่อที่จะได้ปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะแล้วก็ค่อยๆแยกเอานะคะ ของคุณยายนี่ซื้อมาอย่างละต้นนะคะอย่างละต้นแล้วคุณยายก็พยายามให้เขาโตพยายามให้เขาโตนะให้เขาโตแล้วคุณยายก็แยกเอานะคะ อันนี้เป็นอิเหนานะคะเป็นอิเหนาเวลาเขาออกดอกนะคะดอกเขาจะเป็นสีขาวนะคะดอกจะเป็นสีขาวสวยมากนะคะสวยมาก ดอกเขาจะอยู่กับเราประมาณสักอาทิตย์หนึ่งนะคะดอกเขาเนี่ยนะคะจะอยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะ สวยค่ะ อิเหนาสวยใบเขาก็สวยด้วยนะคะถึงไม่มีดอกนะคะถึงไม่มีดอกใบก็สวยนะคะใบเขาจะเป็นสีนะคะ ใบเขาจะเป็นสีนะเป็นสีขาวแล้วก็เป็นสีขาวเข้มอย่างนี้นะคะเป็นตอนแรกเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะแล้วก็ค่อยๆมีลายขึ้นมา ค่อยๆมีลายขึ้นมาถ้าพอใบแก่แล้วนะใบแก่เขาจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะเนี่ยใบแก่เขาจะเป็นสีนี้เลยนะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงของเขานะคะเหมือนกับ ทำเหมือนคืออะไรอ่ะเป็นความสุขในชีวิตของเรานะได้ดูต้น ใบไม้มันเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนะปลูกต่อไป อันนี้ก็เป็นต้นที่สามนะ เวลาปลูกบอนนะ ปลูกบอนเนี่ยสำคัญคือ ถ้าเราใช้กระถางดินนะกระถางดินได้นะคะ อันนี้เป็นกระถางดินนะกระถางดิน คุณยายจะอธิบายนะกระถางดิน ทำไมเราต้องใช้กระถางดินนะคะถ้ามีกระถางดินควรจะใช้เป็นกระถางดินนะคะ กระถางดินสาเหตุที่ต้องใช้กระถางดินเพราะว่า กระถางดินเนี่ยนะคะเนี่ยกระถางดินอย่างเงี้ยนะคะมัน สามารถที่จะ เหมือนกับ เหมือนกับชุ่มชื่นน้ำนะทำให้น้ำมันชุ่มชื่นอยู่ตลอดเวลาทำให้ดินเนี่ยชุ่มอยู่ตลอดเวลานะคะ คล้ายๆว่ามันเหมือนกับดูดความชื้นไว้นะดูดความชื้นไว้ในกระถางเนี่ยนะคะ ทำให้ดินที่อยู่ในกระถางนี้ชุ่มชื้นไปด้วยนะต้นไม้ก็ได้อาศัยไปด้วยนะคะ ส่วนมากก็จะนิยมใส่ปลูกกระถางดินกันนะคะปลูกกระถางดิน อันนี้ก็จบได้นะคะ แล้ว เดี๋ยวจะคุณอันนี้ก็เป็นการอันนี้เป็นการแยกต้นนะคะเป็นแยกต้นนะคะ กอนี้คุณยายแยกได้กอนี้แยกได้สามกระถางนะคะกอนี้แยกได้3กระถางนะ ต่อไปเดี๋ยวคุณยายจะพาชมนะคะจะพาชม เดี๋ยวก่อนทำไงดี อ้าวแต่นี้จะพาชมนะ อันนี้ เอาละนะคะอันนี้เป็นที่คุณยายปลูกไว้นะคะก็จะมีหลายสารพัดนะจะมีหลายอย่างแล้วสะสมได้หลายอย่างแล้วนะ อันนี้ยังไม่ได้คิดจะขายนะคะคือจะพยายามปลูกสะสมไว้ก่อนนะสะสมไว้ก่อน นี่ค่ะ มีชื่อบ้างไม่มีบ้างนะคะคุณยายก็ยังไม่ค่อยรู้ชื่อเท่าไหร่นะคะก็พยายามที่จะสืบเรื่องว่าถามคนนู้นคนนี้ว่าตัวนี้ชื่ออะไรสีนี้ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ต้องหาความรู้ใส่ตัวไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เป็นความสุขชนิดหนึ่งนะที่ได้เห็น ใบไม้ดอกไม้ที่ มีสีสันต่างๆนะคะ เป็นความสุขของชีวิตนะคะ โอเค โอเคนะคะ นะอันนี้ก็จะเป็นสีขาวใบใหญ่ ไอ้เจ้าต้นนี้มันน่าจะมีดอกนะอันนี้มันเริ่มมีสองต้นแล้วค่ะอันนี้ต้องขยายได้แล้วนะคะขยายได้แล้ว อันนี้ก็ขยายมานะคะขยายมา จากต้นข้างในนะคะขยายมาจากต้นข้างในนี่ค่ะ นะคะโอเค นะคะอันนี้คุณยายก็จะให้ดูว่าวันนี้คือ จุดประสงค์วันนี้ก็คือจะมาขยายพันธุ์บอนนะบอนนี้ชื่อว่าอันนี้ชื่อว่าอีเหนานะบอนชื่ออีเหนานะคะ โอเคค่ะก็จบการสาธิตการวันนี้แยกบอนสีนะบอนสีชื่ออีเหนานะคะ โอเคค่ะก็ขอจบแค่นี้นะคะขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ คุณยายจะจบตรงไหนคะ โอเค ขอบคุณนะคะ